ดีฮะ คลิปนี้อยู่กันใน ไอ ดี เซิร์ฟ Global ที่จบหอคอยชั้น ห้าสิบ นะครับ ไอ ดี นี้จบหอคอย ห้าสิบ ชั้นเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของ ไอ ดี เกี่ยวกับแนวทางและ trick ในการผ่านช่วงชั้น สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบ นะครับผม แล้วช่วงท้ายคลิปอะเราจะพูดถึงเรื่องโกโจนักเรียนแล้วก็โทจิที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟ Global ในวันที่ ยี่สิบสอง ด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับเจ้าของ ไอ ดี นะครับ
ครับสวัสดีครับ
มันจะยากตรงไหนนะชั้น สี่สิบห้า ใช่ไหม
รู้สึกว่าสี่สิบห้ายากสุดแล้วอันอื่นมันมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะแต่สี่สิบห้านี่คือเงื่อนไขมันต้องแบบเป๊ะมากเลยอ่ะมันถึงจะผ่าน
ใช่ หลังจากโกโจ
ต้อง
ใช้ไม้ตายเสร็จอะ
ต้องให้ส่งตัวนี้ฮิวกันเลยให้ใช้ ulti link กันเลยเพื่อที่จะได้ เอาใส่เวทยี่สิบจาก passive link ของหมอ มันจะได้มายี่สิบอินุมากิจะมี mana gen พัน
ทีมทีมเซตเนี่ยจะใช้ดวงในช่วงที่แบบบอสใช้ไม้ตายแล้วก็สุ่มตี
ใช่
ถ้าถ้าสมสมมติว่าตัวอินุมากิกับไคโตะเนี่ยแตกระหว่างที่โดนไม้ตายก็ต้องรีด่านประมาณนี้ชั้นสี่สิบห้าแล้วก็
ใช่แต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขมันจะมีเงื่อนไขนิดนึงในสองสาม turn แรกคือถ้าสมมติเปิดมาอินุโดนดูดคำสาปก็รีแต่ครับมันไม่รอด
เริ่มมาถ้าเกิดสมมติว่าตัวไคโตะหรืออินุโดนดูดคำสาปรีเลยจะ safe ที่สุดให้รีด่าน
ใช่จะง่ายกว่า
แล้วก็การ์ดถ้าเกิดเราจะเล่น safe ขึ้นก็คือใส่การ์ดเป็นการ์ดล่อเป้าให้มาฮิโตะ
ผมใส่โจโกะแล้วอะ damage มันมันทดแทนในส่วนที่ขาดได้แต่ว่าข้อเสียของอันนี้ก็คือมันจะต้องมานั่งวัดดวงว่าแบบ บอสจะมานั่งตีเป้าเดี่ยวใส่ใครใส่ตัวที่บางและแพ้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าใส่โทโดะอะโอกาสรอดคือมันมันมันแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะแต่แค่ว่าผมขาด damage เพราะ damage มันห่างไปเยอะอยู่ระหว่างสองการ์ดใบเนี่ยถ้าที่ผมใช้อะ
ก็ถ้าถ้าจะเล่น safe ถ้าสมมุติว่ามาฮิโตะหรือว่าโกโจขัดหนึ่ง เราสามารถเลือกใส่เป็นการ์ดใบนี้ได้ มันก็จะ safe ขึ้น
ได้เลย
ใช่
คิดว่าน่าจะพอพอระดับหนึ่งเลย ใช้คุ้มมาก ใช้เกือบแทบทุกชั้นเลย
ฮานามิจะเริ่มได้ใช้ช่วง สี่สิบหก ชั้น สี่สิบหก รวมๆมันไม่มีอะไรมาก แค่สลับไม้ตายไปมาระหว่างมาฮิโตะกับตัวฮานามิ
คือเหมือนพอมาฮิโตะกลางอาณาเขตเสร็จปุ๊บแล้วถ้าเราใช้ฮานามิปิดอะ downtime ของมาฮิโตะมันจะลดมันจะลดไปสี่ turn แล้วกับว่าเราจะเสียเราจะต้องใช้เวลาแค่สอง turn ในการ gen ใหม่รอ gen ใหม่ มันจะทำให้เล่นไวขึ้นหน่อยหนึ่ง
ชั้น สี่สิบเจ็ด เนี่ยใช้เมงูมิมาช่วยมาช่วยในการกางอาณาเขตแล้วก็ debuff บอส เสร็จแล้วเอาโกโจใช้ปิดข้างข้างขวาแล้วก็ยูตะลงมาไคโตะมันสำคัญตรงที่เอามาการ ulti บอสแล้วก็หลักๆคือ ถ้าบอส heal ก็ให้รีด่านเลย
ใจใจปิดไม่ทัน
สี่สิบแปด ใช้ทีมเดิมเลยมาฮิโตะแล้วก็ฮานามิวน loop ไม้ตายไปเรื่อยๆนะครับการ์ดค่อนข้างล็อกเลยว่าตัวฮานามิต้องเป็นการ์ดใบนี้นะมันจะให้ทั้งคำสาปแล้วก็ฮิวเลือดได้ด้วย
ลองสังเกตเมมโกโจเขียวดูครับ
<laughs> ชั้นนี้ที่เราต้องใช้เมม เล่นเกรดเพราะอะไรนะมันเก็บเกรดไม่ทันเนาะ
รู้สึกเหมือนว่าเราต้องการที่จะรีบกลางจะรีบอ่ารู้สึกเหมือนว่าเราจะต้องรีบใช้ ไม้ตายโกโจให้ไวที่สุดก็เลยต้องเอาใบเร่งเกตอะมาช่วยในการรีบ gen ให้รีบยิงให้ไวที่สุดพร้อมกับไข่ตก
ใช่แล้วก็จะเป็นหมอกระโดดลงมาฮิวแทนก็ฮิวฮิวตัวไคโตะแล้วก็หมอสลับไปมา
ส่วนตัวสองตัวหลังแม้หมอจะฮิวไม่ได้ครับแต่ว่าแต่ละตัวมันก็มี passive ในการที่จะ gen เลือดตัวเองกลับคืนมาได้ก็พยายามเลี้ยง mana ให้มันเกินสี่สิบ ส่วนฮานามิก็จะมี gen ของตัวเองเหมือนกันแต่ว่าใช้ได้แค่สองครั้งต่อ turn
ชั้นสิบเก้าเราเอาโกโจมามารีด damage ช่วงต้น
เหมือนเดิมเลยตัว key ก็คือโกโจเหมือนเดิมเลยตั้งแต่ ตั้งตั้งตั้งแต่สี่ตั้งแต่สี่สิบห้าขึ้นไปเหมือนต้องใช้โจรีบมายิงให้ไวที่สุด
ใช่
แล้วก็ให้หมอโดนลงมา
ซึ่งถ้าไม่มีโจเขียวมันจริงๆมันใช้โจฟ้าได้นะ แต่ควรจะต้องขาดสามขึ้น
จริงๆโจฟ้าได้ครับ พอใช้ได้อยู่ เพราะบางคนเขาก็ใช้กันนะที่เขาผ่านกัน
หลักๆชั้นสิบเก้าก็เล่นเหมือนสี่สิบ สี่สิบหกเนาะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ส่วนใหญ่จะเล่นคล้ายๆกันเลย
ส่วนชั้นห้าสิบเนี่ย อันนี้นายผ่านผ่านเอง แบบไม่ได้
ชนี้ผมไปโซโล่มาด้วยความร้อน
ตี <laughs> ทีมห้าสิบเป็นเซตนี้เนาะ
ก็เซตนี้
ใช้
concept คร่าวๆของมันนะครับก็คือคือไอ้ที่ผมไปดูมา คือเขามี ulti เมื่อไหร่เขาใช้เมื่อนั้นเลยถ้า ulti มันพร้อมเมื่อไหร่เขาใช้เมื่อนั้นเลยเป็น ไอ้ทีมเนี้ย
โอเค แล้วหลังๆเนี่ย อันเนี้ยฮันไอ นานามิเหลืองเนี่ย มันมันได้ใช้จริงปะไอ้มัน
ไม่ไม่ได้ใช้ไม่มีใครตายเลยซีโตน่า
โอเค ก็คือเอาสี่ตัวหน้าแบกล้วนๆตัวตัวหลังสุดเนี่ย เอาเป็นใครก็ได้ แต่นานามิเนี่ยเป็นตัวซับ damage หอคอยที่ดี คือเอาแบบ มาไว้ลงมาเติม damage ที่ขาดได้
แต่ถ้าคนไม่มีฮานามิเหลืองจริงๆก็เอาโจมาก็ได้นะครับเพราะว่า มัน จริงๆมันเป็นตัวอะไรก็ได้หรือเป็นยูตะยูตะเอามายื้อก็ได้ครับ เอามาฮิวยื้อๆไปคือทีมนี้มันจะมี key อยู่ที่ mem ของมาฮิโตะมันจะเป็น mem ที่พอใส่ให้มาฮิโตะแล้วสามารถเบรกบอลได้ภายใน ulti เดียว
การ์ดใบนี้ก็หลักๆปลุกประมาณสามก็พอเนาะ เพื่อเอามาใช้เบรก
สามพอละห้าห้ามันเยอะไปแล้วก็จะมี mem ที่อินุ มากิใส่มันทำให้ตัวเองได้รับฮิลแล้วก็ทริกแล้วก็ถือว่าใช้ได้ค่อนข้างถี่อยู่
ถ้าถ้าอิงจากเซิร์ฟ เจ พี อ่ะผมไม่ได้ใช้การ์ดใบนี้ ซึ่งตัวละครมันก็จะ max level เยอะกว่านี้ แล้วคลิปเนี่ยเรามาอัดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะอัพ max level ร้อยเจ็ดเข้ามาแล้ว ซึ่งถ้า max level ใหม่อัพเข้ามา เรื่องการ์ดก็สามารถจะเปลี่ยนไปได้มากกว่านี้ แต่ตอนเนี้ยคือการจบในตอน max level ร้อยสาม การ์ดมันเลยค่อนข้างจะ มีตัวเลือกค่อนข้างน้อย
คือเหมือนจากความรู้สึกตอนนี้ตั้งแต่ชั้นสี่สิบขึ้นมาเหมือนมันเป็นการเขย่งผ่าน ในหลายๆชั้นมากอะ
เป็นการผ่านแบบฝืนๆคิดว่า ให้แรกสองตัวก่อน แต่ถ้าอ่ะใช่ไหม
อันนี้ไม่ชัวร์เลยเพราะว่าถ้าถ้าไม่มีแต่จริงๆไม่มั่นใจว่าฮานามิสามารถใช้ไคโตะเอสอาร์มาแทนได้หรือเปล่า แต่ว่าพอการมี พอเอาฮานามิมาใช้มันรับ damage แบบเบาขึ้นมากเลย
ใช่เราใช้ skill สามฮานามิแล้วก็ กางอาณาเขตทับในกรณีเรื่องกางอาณาเขตทับอะตัวเมงูมิเหลืองเนี่ยก็ใช้แทนได้เหมือนกัน เพราะว่ามันกางทับศัตรูไม่ได้แต่มันกางทับของเพื่อนได้ด้วย
ถ้ามันนี้สามารถใช้ไคโตะเอสอาร์มาแทนได้หรือเปล่า
อ่ะ ตอนนี้หลังจากนายตาม อัปเดตเซิร์ฟ เจ พี อ่ะโกโจนักเรียนกำลังจะมาแล้วมีอะไรฝากคนดูไหม
ชอบก็จัดครับ คือแต่ว่า มันอยู่ที่ว่าขาดอะไรอ่ะมันอยู่ที่ว่าขาดอะไรคือแต่ว่าพอ เจ พี มันมีอัปเดตตัวใหม่เข้ามาเหมือนภาษีโจเหลืองมันก็ดีขึ้นมาเยอะนะ
โจเหลืองอ่ะหลักๆเอามาช่วยแบ่งหอจบห้าสิบได้แล้วก็ ในโหมดใหม่ที่จะอัพเข้ามาในอนาคตที่ เจ พี จะอัพเข้ามาในวันที่ยี่สิบสองอ่ะหุ้นตัวหุ้นโจเหลืองค่อนข้างขึ้นมาก
หลังจากห้าสิบขึ้นไปมีได้ใช้ปะ
หลังจากห้าสิบ
จำได้ไหม
คือ ไอ ดี ที่ใช้ไต่หลังห้าสิบขึ้นไปอ่ะมัน มันไม่มีโจเหลือง
ไม่หมายถึงว่ามีความรู้สึกถ้ามีโจเหลืองมันน่าจะง่ายกว่านี้มีปะมีบ้างไหม
ไม่มี
ด่านอะไรแบบนั้นนะ
หลังห้าสิบคือไม่มีเลย
ไม่มี แล้วโทจิอะ
โทจิอ่ะจำเป็น
โทจิมี
ใช่โทจิจำเป็นชั้นห้าสิบสองคือถ้าไม่มีจุนเปต้องมีโทจิ
อืม ก็ไม่อยากพูดเอาไปเทียบกับโนบาระอะมันมันจะแบบ โดน hater เล่นอีก
งั้นสำหรับโจเหลืองที่จะเข้ามาในวันที่ยี่สิบสองอ่ะนายน่าจะเปิดอยู่แล้วอันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่ผมแนะนำว่าเออเปิดไว้ก็ดีเพราะว่า เซิร์ฟ เจ พี ที่ประกาศอัปเดตเข้ามาโหมดใหม่อ่ะ ตัวโจเหลืองเนี่ยมันค่อนข้างแบก damage สีเหลืองได้ดีดีกว่าโนบาระแบบมากๆแล้วก็ ดันใหม่มัน มันเป็นดันที่ต้องต้องใช้ damage ที่จัดกว่าโนบาระจริงๆถ้าแบบอยากจะรีบดันแต้มหรืออะไรเงี้ย เลยค่อนข้างแนะนำให้เปิดโจเหลืองแต่ถ้าเลือกได้ตัวหนึ่งระหว่างโจเหลืองกับโทจิอ่ะ อันนี้สำหรับคนที่ไต่หอของ เจ พี มาแล้วอ่ะ ชั้นห้าสิบสองอ่ะมันบังคับว่าถ้าไม่มีจุนเปก็ต้องมีโทจิ เพื่อจะแบบทำให้บอสตีเบาลง โทจิจะสามารถถอด buff buff ที่มันบวก damage ของบอสได้แต่ตัวจุนเปมันจะ debuff ทำให้บอสทำ damage ได้เบาลงถ้าเปิดไหวอ่ะค่อนข้างเชียร์ให้เปิดตัวโจเหลืองไว้อันนี้สำหรับคน เคลียร์ content ทั้งหมดของโกบอลแล้วมีอะไรฝากไปเพิ่มเปล่า
ถ้ารู้สึกว่ารีจนมันเหนื่อยก็พักก่อน
อาคิดว่าการปลุกมีผลมากป่ะ
ส่วนตัวคิดว่ามีในบางตัวแต่ไม่มีมันก็ได้อะผมก็ใช้โจปลุกศูนย์โจเขียวปลุกศูนย์ผ่านมาฮิโตะปลุกศูนย์ผ่าน แต่ปลุกมันก็จะง่ายกว่าแรงกว่าเงื่อนไขมันก็จะน้อยกว่า
ใช่แล้วถ้าเอาเป็นโจฟ้าโจฟ้าแบบปลุกปลุกสักหนึ่งสักสองเทียบกับปลุกห้าเงี้ยคิดว่ามันจะต่างกันมากไหม
ศูนย์ไปหนึ่งอะต่างแต่ว่า สองไปห้ามันก็คงต่างแหละแต่ว่ามันถ้าเอาคุ้มสุด ผมให้ศูนย์ไปหนึ่งอะ ดีสุดแหละ เพราะว่ามันปลุกห้ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นมันมีมันก็ดีอะแต่สำหรับบางตัวที่ใช้มานาบ่อยๆก็แนะนำว่าปลุกสองน่าจะดีสุดเพราะมันได้มาตั้งสิบเนี่ย เยอะอยู่นะ
ใช่แต่หลักๆ การเปิดไอ้การจะเล่นตัวละครตัวหนึ่งอะปลุกหนึ่งคือเห็นผลที่สุดเนาะ
ที่จริงปลุกศูนย์ก็น่าจะผ่านมาดูคอนเทนต์แล้วแหละถ้าแบบได้จริงๆแบบเงื่อนไขในการผ่านมันครบจริงๆอ่ะผมว่าปลุกศูนย์มันก็เพียงพอแล้วแหละ
อันนี้ก็จะเป็นไกด์ในการแบบเตรียมตัวละครตอนเปิดกาชาเล็กๆน้อยๆแล้วกัน มีอะไรจะฝาก Discord กับกลุ่มปะ
ถ้าอยากเปิดหรืออยากอวยอะไรอะครับก็เปิดไปเถอะเพราะสุดท้ายแล้วเราเล่นตัวที่เราอยากเล่นอะเราไม่รู้ว่าเราจะดองไปเพื่ออะไรนานขนาดไหนอะคือไม่อยากให้มันเกิดเคสที่ว่าเราดองจนแบบเราเซ็งเกมจนเราเลิกเล่นไปก่อนอย่างนั้นมันน่าเบื่อกว่าเปิดตัวที่อวย
Discord ของช่องสามารถคลิกเข้ามาที่หน้าช่องแล้วก็กดเข้า Discord ตรงนี้ได้เลยนะครับผมสามารถมาถามเรื่องไกด์หอคอย หรือว่าแนวทางเล่นหอต่างๆได้นะครับใน Discord มีคนพร้อมจะตอบอยู่ตลอดเวลานะมีกฎไม่กี่ข้อนะครับห้ามด่ากันห้ามขายดีแค่นั้นอยู่กันอย่างเป็นมิตรแล้วก็ช่วยกันเคลียร์คอนเทนต์เป็นหลักนะ Discord ของเราแล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวในช่วงวันหยุดถัดไปของผมที่ผมว่างทำคลิปเดี๋ยวผมจะเริ่มทำคลิปหอคอยตั้งแต่ชั้น ยี่สิบสองถึงห้าสิบ ของเซิร์ฟ Global นะครับแต่ถ้าใครอยากจะเคลียร์ก่อนก็จอย Discord ไปเอาไกด์ก่อนได้นะครับและสุดท้ายนี้ขอบคุณ ไอ ดี จากสปอนเซอร์ของช่องนะครับสมาชิกและสปอนเซอร์ของช่องในคลิปนี้นะครับนี่นี่ขวาล่างจอมีปุ่ม Subscribe อยู่นะถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปของผมขอบคุณครับขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยเจอกัน